โอเค วันนี้จะมารีวิว Zekrom กัน แล้วก็เดี๋ยวซียังไงก็ไปดูกัน ไม่มีการแปลนะบอกก่อน เย่ โอเค ก็มาดู skill หนึ่งกันว่าจะเป็นแบบโป๊ะ โอเคอย่างนี้ เข้าใจได้ จิกช้าจังอะลูกงั้นเร็วๆหน่อย skill มันนาน ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นการพากย์เสียงย้อนหลัง เพราะว่าตอนที่อัดผมเจ็บคออยู่เลยไม่มีเสียง skill ที่สอง อ๋อ เหมือนคล้ายๆเรียกฟ้าผ่า จะแซมปูม ไม่ใช่ คนละเรื่องเลยเอเวน skill หนึ่ง เป็นการชาร์จลูกบอลที่มือแล้วก็ต่อย เหมือนแบบ Zekrom คิดไว้ เชี่ยโปเกมอนนี่มันน่าหวั่นไส้ว่ะไอสัตว์ สักหมัดไม่หนุ่มโป๊ะอะไรแบบเนี้ย ไม่ดีไม่ดีไม่ดี Zekrom เราไม่ใช่คนแบบนั้น Zekrom นายเป็นโปเกมอนดี หรือเปล่าวะ ในเรื่องไม่ไม่มีบทด้วยดิ อ่า มาดูจุดสองอีกรอบเป็นการเรียกฟ้าผ่าโป๊ะ เป็นการโจมตีโปเกมอนเดี่ยว ก็ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ แล้วติดยั่วยุด้วย โอ้ยเหี้ยรอนานเลย อืม skill หนึ่งอีกรอบ เหมือนจะมีเลขชาร์จด้วยไหม เมื่อกี้มีเลขสามหกก็ไม่รู้อะ เลขหวยเหรอ ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ Zekrom ไม่น่าเล่นหวย น่าจะถูกขูดหวยมากกว่า เอ้ย อ่า นี่เป็น ulti โป้ง มันช่างสุดยอดจริงๆเลยซาร่า โอเคจบ